สบายดี สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน มาพ้อกันยามเช้า มันมากินลมชมวิวอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ห้วยอยู่ฮ่องพี่น้อง นี่คือบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง สวรรค์บ้านนอกบ้านนาค่ะ ม่วนๆ ว่าสิพาเลาะหาเห็ดไข่พี่น้อง จักดอกสองดอกสิบ่มีบ่ เลาะกันเลยพี่น้อง แต่ก่อนแถวนี้นะเพิ่นสิเป็นป่าเห็ดพี่น้อง เห็ด แต่ยังบ่มีหนองน้ำว่าซั่นซะพี่น้อง เห็ดไข่ก็สิเอิ้นต่างกันคนละท้องถิ่นเนาะพี่น้อง บางบ่อนก็เอิ้นเห็ดตะไคร้ บางบ่อนก็เอิ้นเห็ดไผ่เนาะพี่น้อง แถวนี้คือเพิ่นออกเบิดเห็ดนะพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งพี่น้องเทื่อว่าเห็นจักดอกสองดอก ดินดาก ดินดากอิหยัง ดินดากแดงๆ เหลืองๆ ที่มันมักออกพี่น้อง เห็ดอันนี้นะ กกจังสบายลายเป็นตาย้านได้พี่น้อง ลายเป็นป่ามปานงู หาเลาะเบิ่งเห็ดค่ะ สิบ่ได้บ่จักดอกสองดอก อันนี้กกคอย ป่าคอย ดินจังซี่แหละ เห็ดมัน เห็ดอันน่ะออกพี่น้อง เห็ดไข่ออก จักดอกไม้หยังงามๆ โอ้ย ผู้ข้าเห็นหน่อไม้ ไปเบิ่งหน่อไม้โจดพี่น้อง ไปเบิ่งหน่อไม้โจด แต่ว่าบ่เอาดอก พาไปเบิ่งซื่อๆ โอ้ย ดอกนี้ให้งาม เบิ่งข้างนี้ให้งาม โอ้ย เพิ่นหักเอาเลย แน่มาคือบอกว่าทันหัก งัวกินค่ะ หน่อไม้โจดพี่น้อง หน่อไม้นี่แกงแซ่บ มันออกตามโคก หน่อไม้นี่มัน พี่น้อง มันเป็นหน่อไม้เผ็กเนาะ มันใหญ่ก็เลยกลายเป็นหน่อไม้ เลาะไปเทื่อว่าพ้อ เพราะว่าป่าอันนี้สิเป็นป่าเห็ดไข่เนาะพี่น้อง แต่ก่อนเคยมาเอา พอได้แกง พอได้ป่นได้พี่น้อง ป่าเราอันนี้นะ มันสิมีแถวนี้แหละพี่น้อง แถวโน้นนั่นแดงๆ แถวนี้นะ สิบ่เห็นเนี่ยบ่จักดอกสองดอก พอให้พี่น้องเบิ่ง พอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ป่าตึบๆ พี่น้อง โอ้ย เลาะหาเห็ดไข่ค่ะ แต่ว่าต้นไม้ต้นนี้นะศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนผู้ข้าฝัน ฝันว่า อันผีผู้ชายสองคนเนาะพี่น้อง มันเอาขวัญพ่อผู้ข้านะขึ้นไปเทิงต้นไม้พุ้นแหละ ความฝันนะพี่น้อง แล้วผู้นี้ผู้ข้าก็จวดว่า อ้าว เอาพ่อข้อยมาหยังหั่นนะ ก็เลยฮู้เมือว่าซั่นซะ ต่อจากนั้นพ่อผู้ข้าก็เจ็บโซเลยพี่น้อง ไป หาเลาะหาเห็ด บ่มีเห็ดไข่ บ่มีพี่น้องเอ้ย เมือแล้ว พี่น้อง มดนี่นะ มดคือสามัคคีกันเฮ็ดเฮือนจนแล้ว ผัดหมู่คู่นาตาลีคือบ่สามัคคีแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ แตกแยกกันจนเบิด หมู่คู่กับนาตาลีนะ บ่ได้สัมพันธ์แนวนี้เลย อันนี้นะซอยกันหาบซอยกันดึงพี่น้อง มดมึงดูหั่น เฮ็ดเฮือนหลังบักใหญ่จนแล้ว สิเว้าให้ฟังพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนผู้ข้ามาเฮ็ดแถวนี้ มาแล้วตื่นเช้ามา มาพี่น้อง มาเฮ็ดแต่เช้าประมาณ 5 โมง 6 โมงพี่น้อง มาแล้วมาพบมาพ้อขันห้านะพี่น้อง คู่มื้อคู่มื้อขันห้าใหม่ๆ พี่น้อง ฮังนก มาพบมาพ้อขันห้า ขันห้าใหม่ๆ นะ แต่งฮอบหัวไฮ่ปลายนาผู้ข้านะพี่น้อง แต่งฮอบแดนเฮือนแดนไฮ่แดนนา ฮอบฮั้วฮอบสวนเลยพี่น้อง แต่งทุกมื้อทุกมื้อ หากแต่บ่เห็นคนนะพี่น้อง เขามาแต่งนะ ถ้าว่ามาแต่งแต่ดึกแต่ขันห้านะพี่น้อง แต่งแบบว่า เขามาไหว้มาวอนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ไปเฮ็ดไปกระทำพ่อผู้ข้านะพี่น้อง พ่อผู้ข้าก็เจ็บก็โซ เพิ่นก็ล่วงลับไปแล้วแหละ แต่โดนแล้วแหละ เพราะว่าพ่อผู้ข้าล่วงลับแล้ว เพิ่นก็ขันห้าน่ะก็เซาแต่งเด้พี่น้อง แต่งทุกมื้อทุกมื้อ แต่งเบิดตั้งแต่ฮอบนา ฮอบไฮ่ ฮอบนาพี่น้อง แต่งบ่อนละคันสองคัน บ่อนละคันสองคัน รวบรวมก็เป็น 10 กว่าคันแล้วพี่น้อง บ่อนละบ่อน เขาก็ว่าดุแต่งแท้พี่น้อง แต่งแบบว่าเพิ่นมาไหว้มาวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันแถวป่าแถวดงนี่แหละ ให้อันไปกระทำพ่อเฮานะพี่น้อง ประมาณจั่งซั้นหั้นนะ ตอนนั้นเพิ่นก็ล้ม เพิ่นก็ล้ม เพิ่นก็ป่วยเนาะพี่น้อง นอนติดเสื่อติดหมอนก็ลุกบ่ได้เลย ก็ไปเลยพี่น้อง อันนี้เว้าให้ฟังพี่น้อง ว่ามีคนอิจฉาบังเบียดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าซั่นซะ เว้าให้ฟังกะเว้าตามอันบ้านนอกบ้านนาพี่น้อง เว้าตามบ้านนอกบ้านนา เว้าให้ฟังหั้นนะ เว้าแบบโบราณโบราณให้ฟัง กะไว้หูฟัง ไว้หู ฟังหูไว้หูเด้อพี่น้อง อย่าเชื่อหลายเด้อ จะได้กะฝากเบิ่งฝากชมเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้อง เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ